สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวเรื่องของการทำเรื่องของตัว Form Validate นั่นเองนะครับ เราก็จะมาทำ Validate แบบง่ายๆเลยก็ Requirement เราก็ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเช็คครับว่าเขากรอก Format ที่เป็นอีเมลหรือเปล่า แล้วก็ Password ขั้นต่ำคือ แปด ตัวนะครับ อ่า เนี่ยเราจะมาทำลักษณะแบบนี้กันนะครับ ทีนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะต้องทำเรื่องของตัว อ่า เครื่องมือในการ validate อีเมลก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับแนะนำว่าให้นักเรียนนะครับ อ่า ก๊อปของตัวโปรเจกต์ต้นแบบโค้ดผมมานะครับ ย้ำนะครับ เดี๋ยวตอนที่นักเรียนดูคลิปเนี่ย ในหน้าวิดีโอมันจะมีให้โหลด Source Code นะครับ ให้ทำการ Copy โค้ดผมมานะครับ อ่า จากโปรเจกต์ต้นแบบนั่นเอง มันจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดโค้ดนะครับ อย่าพิมพ์เองนะครับ อ่า ให้มาที่ตรงส่วนของตัว Package Until ก่อนนะครับ อันนี้มา มา มาสร้างไฟล์กันก่อนนะครับ อันนี้ทุกคนสามารถทำพร้อมกันได้ อ่า มาที่ Until กดคลิกขวานะครับ เราก็จะทำการ new นะครับ dart file นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นเรื่องของตัวเครื่องมือนะครับ อ่า ผมก็จะตั้งชื่อว่า reject validation อ่า validator นะครับ อ่า ก็คือเดี๋ยวผมจะ validate อ่า ลักษณะแบบ regular expression นั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้นะครับผมก็จะทำการ copy นะครับ โค้ดตัวอย่างของผมมาแล้ว ย้ำนะครับ ผมก๊อปมาจากโค้ดตัวอย่างของผมก็คือต้นแบบ ดังนั้นถ้านักเรียนจะมานั่ง stop คลิปแล้วพิมพ์ตามผมไม่แนะนำนะครับ ก็ให้ทำการโหลดโค้ดต้นแบบเนี่ย ผมได้ทำการอัปโหลดขึ้นไปแล้วในหน้าวิดีโอนะครับ โหลดมาแล้วก็ทำการ Copy เลยนะครับ อย่าเสียเวลาพิมพ์นะครับ เพราะเดี๋ยวพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกกันนะครับ ย้ำนะครับ Copy ไฟล์ตัวนี้มาใช้งานได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ Copy มาแล้ว มันก็คือ regular expression check type email นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมก็จะกลับไปที่ตรงส่วนของตัว login form dot dart นะครับ กลับไปที่ตรงส่วนของตรงปุ่มเรานะครับ ก็คือไอ on press ตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะทำการเขียนนะครับ อ่า logic นะครับ อ่า ว่ามันอีเมลมันถูกต้องหรือเปล่า ซึ่งตรงนี้มันก็จะมี logic ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่า เดี๋ยวผมก็จะทำการเขียนอย่างนี้นะครับ ใน on press ก็คือ อันดับแรกผมจะต้องเอาตัว username text ตรงเนี้ยมาใส่เป็นตัวแปรก่อนนะครับ ผมก็จะเป็นตัวแปร เอ่อ username นะครับ ขออนุญาตปิดซ้ายปิดขวานะครับ อ่า username เอาตัวนี้ อันนี้เราได้ทำการดึงค่ามาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราทดสอบแล้ว อ่า ตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น password controller ตรงนี้ก็เป็น password นะครับ อ่า ทีนี้นะครับผมก็จะต้องมี if ก่อนนะครับ เพื่อเช็ค type email นะครับ อ่า ผมก็จะเรียกตัวอีเมลที่เมื่อกี้ผมให้ก็คือ email submit reject validator นะครับ เราก็ทำการ dot อ่า is valid นะครับ แล้วก็โยนตัว username เข้าไป อ่าถ้ามันผิดนะครับ สังเกตว่าผมกลับตรรกะนะครับอ่าถ้ามันผิดแสดงว่าอ่าตัวอีเมลเราเออคือถ้าสมมุติมันเข้า case then เนี่ยแสดงว่าอีเมลผิดนะครับอ่า format นั่นเอง เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับอีเมลอ่าอันนี้เป็นอีเมลที่ผิดถ้ามันเข้า then ดังนั้นผมจะสร้างตัวแปรตัวหนึ่งมาเก็บไว้ก่อนนะครับ ชื่อว่า error นะครับ ก็จะเป็น string อ่าตัวนี้ก็คือ error username ขอเป็นลักษณะแบบตัวแปรอ่า private นะครับ error username แล้วก็ error password อ่าทำที่ตรงส่วนของตัว login form state นะครับเอ่อเรากำลังอยู่ในตัว widget login อยู่นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็กลับมาเขียนนะครับ ผมก็จะเป็นคำว่า error username นะครับ เท่ากับนะครับอ่า the email อืมจำเป็นจะต้องเอ่อ a valid นะครับ จะต้องเป็นอีเมลที่ถูกต้อง โอเคนะครับ นี่คือ error message ของผมนะครับอ่าถัดมาผมก็จะเช็คอ่า password ด้วยนะครับอ่า error password เอ่อเดี๋ยวโทษทีนะครับ เราต้องพิมพ์คำว่า password อ่าผมจะเช็คแค่ length อย่างเดียวนะครับ password dot length ในเคสนี้ต่ำกว่า แปด หรือเปล่าอ่าถ้าต่ำกว่า แปด ก็ error password เท่ากับอ่าใช้คำว่า must be at นะครับ less แปด character โอเคนะครับ ก็ password นะครับต้องนะครับเอ่อมากกว่า แปด ตัวนะครับนี่คือน้อยกว่า แปดเอ่ออันนี้จำเป็นต้องมากกว่านะครับอ่ะทีนี้ถัดมานะครับก็นี่คือกรณีที่อีเมลผิด อันนี้คือกรณีที่ password ต่ำนะครับ ทีนี้ผมก็จะเขียน logic ว่า อันนี้เป็นต้องบอกก่อนว่า logic ตรงนี้นะครับ อันนี้แค่ในเวิร์กช็อปนะครับอ่าส่วนการใช้งานจริงผมผมไม่อยากให้นักเรียน follow ตามผมนะครับอ่านักเรียนไปคิดโจทย์ของนักเรียนเองนะครับ เพราะว่าแต่ละคนจะได้งานมานะครับไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเขียน logic แบบง่ายๆ ให้เราเข้าใจ concept เกี่ยวกับเรื่องของ validate เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของตัว form validate เฉยๆนะครับ อย่าไปยึดติดกับ pattern ของผมนะครับอ่าตรงนี้ผมก็จะมาเช็คครับว่าอ่าตัว username กับ password ตัวเนี้ยมัน null ทั้งคู่เปล่านะครับอ่า error Username กับ error password เท่ากับเท่ากับ null หรือเปล่านะครับอ่าที่ถ้าเท่ากับเท่ากับ null ทั้งคู่หมายความว่ายังไง ก็คือตอนเนี้ยผมก็คืออ่า login success นั่นเอง เข้าใจใช่ไหมครับอ่าผมก็จะ login success ซึ่งไอตัวนี้เออไม่ใช่ login success หมายถึงเรื่องของตัว form validate ผมอะผมถือว่าผม login สำเร็จนะครับ ก็คือผมไม่ติดเรื่องของตัว error นั่นเอง เพราะว่าผม and นะครับ username password ทั้งคู่เลย ผมก็จะบอกว่า form นะครับอ่า valid อ่าแต่ถ้า else ล่ะนะครับ else ก็ print เลยครับ ก็คือ form invalid นะครับ อันนี้ก็คือ logic แบบคร่าวๆที่ผมเตรียมไว้ก่อนนะครับอ่าก็เกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้ว username กับตัว password ตัวเนี้ยมันเป็น null ตอนไหนล่ะ ให้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ภาษา Dart นะครับ มองทุกๆอย่างตรงนี้เป็น null หมดเลยนะครับอ่ามองมอง data ตัวแปรทุกอย่างเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ทำการใส่ค่าให้มันครั้งแรกเนี่ยมันเป็น null หมดเลยนะครับนั้นเราก็เช็คแล้วนี่ก็คือเท่ากับเท่ากับ null นะครับอ่านี่คือ form นะครับอ่าทีนี้ทุกอย่างน่าจะครบแล้วนะครับอ่านี่คือแค่เขียน logic ถัดมานะครับ เราต้องการให้ error message มันแสดงที่ input ล่ะ Flutter มันจัดการยังไงนะครับ เราก็ต้องมาออกแบบก่อน ก็กลับมาที่ตรงส่วนของตัว form input ครับ หาคำว่า build username กันครับอ่ามาที่ build username แล้วนะครับ ใน build username นะครับ Flutter เตรียมอะไรบางอย่างมาให้เรานะครับ นั่นก็คือเรื่องของตัว form invalid ก็คือ input ผิดพลาดนั่นเองนะครับ มันจะมีในส่วนของตัว error ครับ ให้เราใส่ error เข้าไป มันจะมีคำว่า error text นะครับ ถ้าตรงนี้เราใส่เป็น null อ่าแล้วเราทำการรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูดีๆนะครับอ่าผมใส่ error text แล้วผมรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตว่ามันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ถ้า error text ตรงนี้ผมใส่เป็นข้อความล่ะนะครับ แล้วกด save นะครับ ก็จะเจอว่า form มัน invalid แล้วนะครับอ่ามันเกิด message error ขึ้นมา Flutter มันมองอย่างนี้ครับ มันมองว่าตอนที่เราใส่อะไรสักอย่างหนึ่งผิดอะ เราควรใส่ข้อความให้ user เห็นถูกต้องไหม ดังนั้นถ้าเราใส่ข้อความเนี่ยนะครับ มันจะเป็น form invalid ทันทีเลย เห็นปะแต่สมมุติเราใส่ null เนี่ย มันก็ไม่มีข้อความใช่ไหม มันก็เลยผ่านเห็นไหมครับ ส่วนใส่ข้อความเข้าไปอะไรก็ได้นะครับ มันก็จะ error สีแดงนี้มาโชว์เลย มันทำให้เราไม่จำเป็นต้องเขียนโค้ดเยอะเลย เราแค่มี string ตัวนึงอะแล้วเราก็ดูว่า string นั้นเป็น null หรือมีข้อความนั่นเองครับอ่ะง่ายไหมอ่าทีนี้ไอ้ข้อความตรงเนี้ยเราเตรียมไว้ที่คลาสแม่ละ ที่ตรงส่วนของตัวอ่าอ่า widget form ตัวเนี้ยเห็นปะครับอ่าไอตัว widget login นะครับ โทษทีนะครับ login form เราเตรียมแล้ว เราก็โยนไอตัวเนี้ยแหละนะครับอ่าไปให้กับตัวอ่าตัวลูกมันก็คือในส่วนของตัว อ่า form input ก็เหมือนเดิมครับ ใช้สเต็ปเดิมเลยกลับมาที่ form input เราจะใช้เทคนิคเหมือนตอนที่เราโยนตัว text edit controller เข้ามานะครับ เราก็สร้าง สอง ตัวแปรเลยอ่ะผมก็จะพิมพ์มานะครับ ก็จะเป็น final string นะครับ ก็เป็น error username แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น error password นะครับ ใช้หลักการเดิมเลยนะครับอ่าตรงนี้เราก็ alternate enter ครับอ่าแล้วก็ add field เข้าไป แล้วก็จัด format โอเคนะครับ ก็จะมีตามนี้เลย ทีนี้ไอตัว username password ตรงนี้เรา require ไหมนะครับอ่าถ้าเราอยากจะทำเรื่องของตัว error อะไรพวกเนี้ยเราก็ต้อง require ถูกต้องไหมครับ เราก็ใส่ annotation เข้าไปว่า require อ่าทีนี้เราก็เอาตัว error กับ username password ตรงนี้ไปใส่ให้ครบนะครับ ก็กลับมาที่ตรง build username เมื่อกี้ผมใส่ที่ build username เรียบร้อยละ error text ตรงนี้ แต่ว่าเราต้องอ้างอิงตัวแปรนะครับ ก็จะอ้างอิงผ่านตัวแปรที่ชื่อว่า widget ก่อน แล้วก็ตามด้วย error username หลังจากนั้นเรากลับมาที่ตรงส่วนของตัว build password นะครับ ก็จะทำเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็น error เอ่อมันจะอยู่ที่ box decoration นะครับ error text ก็ใส่คำว่า widget dot error password นะครับ โอเค เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ทำเรื่องของตัว form validate เสร็จแล้วนะครับทีนี้ผมก็จะทำการ run ใหม่แล้วกด save นะครับ สังเกตว่าผมไม่ขึ้นแล้ว แต่ถ้าผมกดตรงนี้ปุ๊บ อ่า กดตรงนี้เสร็จแล้ว ผมได้ message สองอันแล้วนะครับ รู้ได้ไงว่ามันได้ message ให้เรากดมาที่ตัว run ครับ อ่า เห็นปะเราดักตัวปริ้นไว้จำได้ใช่ไหมครับ อ่า มาดูที่ตัวปริ้นกันครับ อ่า เดี๋ยวขอดูที่ตรงปุ่มนะครับนี่มาที่ Flat Button on Page อ่า เห็นปะครับ เราทำเรื่องปริ้นไว้จำได้ใช่ไหมครับ นี่ อ่า นะครับ ตรงนี้เรากด restart state อีกครั้งนึงก็ได้ กดตรงนี้นะครับ restart เพื่อให้เห็นภาพเหมือนกันก่อนนะครับ อ่า ตอนนี้ผม restart เสร็จแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้สิ่งที่เราคาดหวังก็คือเราโยน username กับ password ที่เป็น error เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งครั้งแรกมันเป็น null มันเลยไม่โชว์ message ถูกต้องไหมครับ ทีนี้ถ้าผมกดไป ผมใส่ค่า สอง ตัวนี้แล้ว มันจะต้องโชว์แดงๆนะครับ ผมกดปุ๊บ อ่า ไม่โชว์นะครับ อ่า ไม่โชว์นะ แต่ flow ถูกต้องเปล่า เราก็มาดูครับ เราใส่ตัว print ไว้ละ อ่า ตอนนี้มัน form invalid หมายความว่ายังไง สอง ตัวนี้ไม่เท่ากับ null นั่นเอง โอเคนะครับ สอง ตัวนี้ไม่เท่ากับ null อ่า โทษทีครับ เอ่อ สอง ตัวเนี้ย เอ่อ ถูกแล้ว สอง ตัวนี้ไม่เท่ากับ null นะครับ ก็คือ form invalid แต่ error message ไม่ขึ้นเพราะอะไรล่ะ เราไม่ได้ทำการอัปเดตค่า state นั่นเอง เหมือนเรายัดค่าให้มัน แต่ไม่ได้อัปเดต state ให้กับตัว widget ทั้งหมดเลยถูกต้องไหมครับ เราเรียนเรื่อง stateful ไปแล้ว ถ้าเราอยากจะอัปเดตค่า state ให้เอาให้ตัว widget แต่ละตัวเนี่ยมันทำการ rebuild ใหม่เพื่อดึงค่า state นี้ไปแสดงผล เราก็จะเรียกคำคำสั่งว่า set state นั่นเองครับอ่าผมก็กด save นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับกดอีกทีหนึ่งนะครับ สิ่งที่คาดหวังก็คือพอกดตรงนี้ set state แล้ว error message ตรงนั้นมันจะต้องโชว์ขึ้นอ่าถ้ายังไม่โชว์อยู่นะครับ ให้กด restart ตรงนี้ก่อนนะครับอ่าพอกด restart ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดตรงนี้ปุ๊บอ่าตอนนี้มันทำการ set state เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ทำไมยังไม่โชว์สีแดงล่ะ เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า set state เนี่ยเราเช็คแล้วจริงหรือเปล่าอ่าเราเราเซตแล้วจริงหรือเปล่า เราก็ดู Flutter Performance กันครับอ่านี่ผมสอนใช้แล้วนะครับ Flutter Performance แล้วก็ติ๊กคำว่า Track Widget Rebuild นะครับ ใครยังใช้ไม่คล่องให้ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการใช้เครื่องมือนะครับอ่ะเรามาพิสูจน์กันว่า set state เรียกได้จริงเปล่า ผมก็จะกดแล้วนะครับอ่า login สังเกตว่ามัน rebuild ใหม่ละนะครับ หรือถ้าจะเอาง่ายๆเลยนะครับ เราก็กดมาที่ตรงส่วนของตัวอ่าฮะเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับเอ่อน่าจะตรงส่วนของตัว inspect นะครับ มันจะมีให้เราดูว่าตรงส่วนของ อ๋อ อันนั้นมันผ่าน DevTool นะครับอ่าใครงงคำพูดผมนะครับ ให้ไปดูเครื่องมือของ DevTool นะครับ ซึ่งผมอัดคลิปไว้ก่อนหน้าเนี่ย มันจะมีให้เราทำตัว Color นะครับ เอออ๋อ มันอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ อยู่ตรง More Action แล้วก็เลือกคำว่า Show Reprint นะครับ เราก็จะเจอนะครับ อ่า เนี่ยลักษณะเนี่ยแสดงว่าเราทำการ set state เรียบร้อยนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าแล้วเกิดคำถามว่าทำไมมันไม่มี error message ไปล่ะนะครับ ก็ต้องกลับมานั่งดูกันครับ Dart Analysis เราเก็บตกครบยังอ่าเราก็มาดู Dart Analysis กัน สังเกตว่า require เรายังไม่ได้โยนนั่นเอง อย่างที่ผมบอกนะครับ ตรงนี้เราต้องกลับมาดู Dart Analysis กันนะครับอ่ากดคลิกขวาแล้วก็ add ทีละตัวเลยครับอ่าพอเรา add เสร็จแล้วเราก็ทำการเปลี่ยนแปลงให้มันถูกนะครับ จัด format ก่อน เราก็โยนไปเลยครับ error username error password นะครับ แล้วก็จัดลำดับ อันนี้ในมุมผมนะครับ จัดลำดับให้อ่านง่ายหน่อย โอเค ผมทำการนะครับ มาที่ run อีกครั้งหนึ่ง แล้วกดไอคอน restart นะครับ เราจะมาดูกันว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับตรงนี้ผมขอปิดเครื่องไม้เครื่องมือตรงนี้ก่อนนะครับอขอไปปิดใน Flutter Inspector More Action แล้วก็ Hidden Reprint นะครับผมปิดเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมกดแล้วนะครับปุ๊บอ่าเนี่ยขึ้นแล้วครับ The email จำเป็นจะต้อง valid แล้วก็ password ต้องนะครับอ่ามากกว่า แปด ผมก็จะกรอกอีเมลนะครับให้มันถูกนะครับ กดนะครับ อ่า พอผมกดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้อีเมลผมถูกแล้วนะครับ แต่ทำไม error message ตรงนี้ผมยังมีล่ะนะครับ เราก็ต้องเข้าใจกระบวนการ logic เรานะครับ ให้กลับไปที่ตอนสถานะเรากดครับ เปิด Flutter Outline ขึ้นมา ไปตอนที่เรากดก็คือ on press นะครับของ Flat Button นะครับ อ่า ตอนที่เรากดตรงนี้นะครับ error message ตรงนี้เราควรที่จะเคลียร์ใหม่ทุกครั้งถูกต้องไหมครับ เราก็ทำการใส่ค่า null ไปก่อนทุกครั้งถูกต้องไหมครับ อ่า ใส่ค่า null เข้าไป เพราะมันมีโอกาสอะไรครับ ที่เขาจะกรอกถูกถูกต้องไหมอ่า เราก็ใส่ค่า null กด restart ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งครับ อ่า แล้วก็ทำการนะครับ อ่า ล็อกอินดูนะครับ อ่า ขึ้น error message ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็ใส่นะครับ อีเมล แล้วผมก็กดล็อกอิน สิ่งที่คาดหวังคืออีเมลถูก format แล้วนะครับ มันต้องหาย อ่า มันหายนะครับ เพราะว่าเราเซตค่าตรงนี้เป็น null แล้ว มันก็เข้า logic แล้วนะครับว่า อ่า ตัวนี้มันก็ยังเป็น null เฉพาะ password ใช่ไหมครับ อ่า มันก็ set state แต่ตัวแปรตัวนี้เป็น null นั่นเองที่เราส่งไปให้ตัวลูก ดังนั้นมันก็เลยไม่โชว์ error message นั่นเองนะครับ เช่นเดียวกัน password ตัวนี้เราก็ทำการกรอกครับ ให้มากกว่า แปด นะครับ สังเกตว่าตอนที่ผมกรอกมากกว่า แปด ก็เกิดคำถามว่า เอ๊ะ ผมกรอกมากกว่า แปด แล้วนี่ แต่ทำไมตรงนี้มันยังแดงอยู่ล่ะนะครับ ก็ตอนนี้มันเข้าสู่เงื่อนไขตัวนี้แล้วนะครับ อ่า print form valid แล้ว อ่า สังเกตนะครับ print form valid ตรงนี้ละ แสดงว่าตอนนี้ error message เรานะครับ ก็ต้องทำการเคลียร์นะครับ อ่า เราก็จะทำการใส่ตัว set state เข้าไปครับ อ่า เป็นการเคลียร์นะครับ เพราะว่าทั้งคู่ตรงเนี้ยมัน null แล้วถูกต้องไหมครับ เราก็สั่งให้มันเคลียร์ค่าตรงนี้ใหม่นั่นเอง โอเคนะครับ อ่า ทีนี้เราก็น่าจะจบเกี่ยวกับเรื่องของตัว form valid ไปแล้วนะครับ อ่า ถัดมานะครับ ผมก็น่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการ เขาเรียกว่าแจ้งเตือนนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของตัว อ่า login username password ถูกหรือเปล่า เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเรามาเสริมกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ